สวัสดีค่ะ วิธีเพาะว่านรวยไม่เลิกนะคะ อันนี้คือกระถางที่1ค่ะ กระถางที่2ค่ะ กระถางที่3ค่ะ กระถางที่4กระถางที่5อันนี้คือต้นใหญ่นะคะ ต้นที่เราเอาหัวจากต้นนี้ล่ะค่ะ ที่เอาไปเพาะ5กระถางนั้น อันนี้ ยังไม่มีหัวเล็กนะคะ ต้องหมั่นสังเกตว่า มันจะออกหัวเล็กๆเมื่อไหร่เพื่อที่เราจะเอาหัวนั้นนะคะไปเพาะหรือว่า เอาหัวใหญ่ก็ได้นะคะ แยกจากต้นนี้ค่ะ ไปเพาะ เพาะไม่ยากค่ะ นี่นะคะ นี่ต้นโตโตแล้ว นี่ก็ต้นโตแล้วค่ะ อันนี้คือ กำลังจะโต อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ อันนี้ ติดแล้วค่ะ อันนี้ก็น่าจะติดแล้ว แต่ต้นนี้ ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องรอดูอีกสักพักนะสักพักหนึ่ง ถ้าใครสนใจไม่ยากเลยนะคะ ลองเพาะดู เดี๋ยวเรา สามกระถางนี้ สามกระถางนี้แยกออกมาจากกระถางใหญ่ อันนี้รู้สึกว่าจะแยกออกมาประมาณสัก2เดือนค่ะ วันนี้วันที่ 28 เดือน 11 2563 เดี๋ยวเรามาดู อีกสักประมาณ 2 เดือนค่ะ ว่าต้น จะโตขนาดไหน นี่นะคะ เดี๋ยว EP หน้าเรามาติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ